ครับบ่ายนี้ ทดสอบ อารมณ์ ระหว่างราเมงกับพี่เบนซ์ ผู้ช่วยครูฝึก ประจำ คอกเราครับ ต้องอยู่ร่วมกันได้ สันติวิธี ต้องมีวินัยลูก ราเมงก็มีวินัยของตัวเอง ดูตัวอย่างพี่เบนซ์สิน่ะ พี่เบนซ์เขานิ่งแต่ก็ระวังนะ ยอมน้องมากๆเลยครับ ยอมยอมคอยดูนะครับเขาจะหยอกน้องแบบแรงๆแบบไหนแล้วน้องก็คือจะ หยุดทันทีแต่ตอนนี้เขายังนิ่งอยู่ เพราะเขารู้ว่าจังหวะไหนที่จะ อย่างไรกับน้องบ้างได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี่เบนซ์อายุ4 ขวบแล้ว เขาเข้าหาน้องเขาดูแลน้องครับ เขาจะเหมือนกับ ใส่ขนให้น้องอะไรประมาณนั้นนะครับ ครับ เหมือนสอนกันภาษาเดียวกัน ภาษาหมากับภาษาสุนัข บวกภาษาคน ตอนนี้ราเมงยังเป็นหมาอยู่นะครับยังไม่ใช่สุนัข ส่วนพี่เบนซ์นี่เป็นสุนัขละผ่านพ้นคำว่าหมาไปละ จึงนิ่งมากพอแล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ นั่นเห็นไหมครับ นี่แหละครับที่เขาเตือนน้องว่า ให้รู้ฟัง ให้รู้ฟัง <laughs> เป็นไงล่ะแม่ง เดี๋ยวก็เข้ากันได้ดีครับเดี๋ยวก็ไม่ได้เล่นกันแบบนี้นะครับก็จะเป็นจังหวะ ของการเล่นของเขาอยู่ ประมาณนี้นะครับ ไม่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  ไม่ ราเมงพอละพอละ เป็นมิตรกันเป็นมิตรกันอยู่ด้วยกัน เป็นมิตรกันเรียนรู้พฤติกรรม ความเป็นสุนัขจากพี่เบนซ์ให้ได้นะราเมง ราเมงอายุ2 เดือนเศษๆครับ เรียนรู้ได้เร็วและไวมาก โดยเฉพาะอาหารการกินเขากินทุกอย่างที่ให้ และไม่ออกนอกคอกด้วย เป็นอะไรที่น่ารักที่สุดเลยครับ รู้ฟัง รู้ภาษาจดจำได้แม่น ครับสำหรับคลิปนี้บนความ น่ารักน่ารักของน้องๆนะครับ เอาไว้ติดตาม ผลงานของราเมงกับพี่เบนซ์ ตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ ราเมง ราเมง ราเมงไหน ราเมง ราเมง ราเมงไหน น้องรู้ความละ น้องเขาไม่ยุ่งวุ่นวายละ ไม่ยุ่ง ราเมง อยู่กับพี่เบนซ์นะ3 วันนี้เราอยู่กับพี่เบนซ์เรียนรู้ภาษาสุนัข พี่เบนซ์ สอนน้องพี่เบนซ์ยืน ยืน พี่เบนซ์นั่ง นั่งพี่เบนซ์หมอบ หมอบ พี่เบนซ์นั่ง นั่งนั่งคอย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 พี่เบนซ์นั่งไม่สวยนั่งไม่หล่อนั่งไม่หล่อนั่งใหม่ โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมากอ่ะ ราเมงราเมงราเมงพอละราเมง ราเมงไม่ดูนี่ราเมง ราเมง ราเมงไม่ ราเมง นี่ดูนี่ราเมงราเมงนี่นี่นี่ราเมง อ่ะโอเคครับผมโอเคครับสวัสดีครับ